Brush me, brush me, brush, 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 brush me, brush me. แรงดีดียิ่งมันใจ Brush me, brush me, brush, brush me คุ้มค่าและดีอย่างนี้
ตอนนี้นะคะ BrushMe นะคะและเราอารีนะคะทีมงานแล้วก็ผู้บริหารอยู่กันที่โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลค่ะ นะคะวันนี้เรามาส่งมอบแปรงสีฟันและก็ยาสีฟันนะคะยี่ห้อ BrushMe นะคะเป็นจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่คะพี่ไก่
เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ด้าม
เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ด้ามนะคะบวกดีใจมากๆที่ได้กลับมาช่วยเหลือบ้านเกิดนะคะแล้วก็จังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะก็ก็เป็นเป็นหนึ่งในที่ที่เราอยากมาดูแลนะคะซึ่งมีสถานสงเคราะห์หลากหลากหลายอย่างนะที่วันนี้ที่เราไปที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะที่นี่คือ
นะคะก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนลพบุรีค่ะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนลพบุรีก็ดูแลด้านงบประมาณและบุคลากรของโรงเรียนนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจที่นึกถึงโรงเรียนเรานะคะ โรงเรียนเราก็จะ จัดการเรียนการสอนกับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็เด็กออทิสติกนะคะ ก็รับ ให้บริการเด็กแล้วก็ครอบคลุมอยู่หกจังหวัดค่ะ ชัยนาท
อืม
อยุธยา อ่างทอง สระบุรี ลพบุรี แล้วก็
สิงห์ไหม
สิงห์บุรีใช่ค่ะ
อ่า
ยอดอยู่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะที่ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะเด็กประจำ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็กินนอนกินนอนที่นี่ค่ะ
กินนอนว่างั้นเถอะอยู่ เพราะฉะนั้นข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินก็ยัง
ก็
จำเป็นจำเป็น
ก็มีความจำเป็นมากค่ะ
อ่า
เพราะว่าเด็ก
งบราชการอาจจะไม่เพียงพอเท่าที่ควร
ค่ะใช่ค่ะ ก็มีงบจากราชการให้มาแต่ก็ ยังไม่เพียงพอเพราะว่าเด็กก็มีความ
ครับเพราะฉะนั้น ท่านใดได้เห็นคลิปนี้แล้ว
ต้องการ
เจ้าของโรงงาน เจ้าของผลิตต่างๆนะในเครือทั้งหมดเนี่ย
ค่ะค่ะได้ มา
มีมีสินค้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียนซึ่งเขาเรียกว่าโรงเรียนกินนอนเนาะเป็นหอพัก
ค่ะโรงเรียนประจำโรงเรียนกินนอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันอะไรต่างสำคัญหมดเลย
ค่ะ ค่ะ สบู่ยาสีฟันผ้าอนามัยของใช้
ผ้า ผ้าอนามัยของเด็ก ผ้าเช็ดตัวอะไรต่างสำคัญหมด
ค่ะได้ค่ะใช่
ก็เรียนเชิญอาจารย์เรียนเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ก็
บริจาคติดต่อได้ที่ไหน
ถ้ามี มีท่านผู้มีความกรุณาก็ ติดต่อที่โรงเรียนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็
ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าห้า
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบพระคุณมากนะค
ก็เป็นเบอร์มือถือ
วันนี้เป็นวาระพิเศษก็คือ
ะนะคะ
ค่ะ
เป็นวันเกิดของผู้บริหารคือวันเกิดของลูกปอด้วยครับ วันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดก็เลยมาทำบุญครับ
ค่ะ ก็ ในนามของโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลก็ขอขอบคุณมากนะคะ ก็ขออวยพรให้ ได้รับความสุขความเจริญและกิจกรรมก้าวหน้าตลอดไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ขอพรนี้นะคะส่งให้กับทีมงานนะคะล้ออารีแล้วก็คนที่ดูคลิปของเรานะคะถ้าเกิดว่าไม่มีทุกท่านนะคะก็ไม่มีไม่ไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะวันนี้ก็ถือว่าเรามาส่งมอบสคสส่งความสุขต่อนะคะให้ให้โอกาสต่อนะคะแบ่งปันรอยยิ้มกันเนาะวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จบลงนะคะสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจก็ขออนุโมทนากับทีมงานทุกท่านนะคะที่เดินทางมาจาก
ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณผอ.ขอบคุณโรงเรียนที่ต้อนรับเราด้วย
กรุงเทพเลย ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ